ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆ คน มาดูหลังจากฝนตกเมื่อคืนเนาะ น้ำเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ดูเต็มบ่อนี้เลย ไม่รู้ว่าน้ำจากเขาพนมดงรักจะไหลลงมาหรือเปล่า วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 กันยา ตกหนักพอสมควรครับเมื่อคืนนี้ มาดูนี่ ไหลเข้านาแล้ว จากคลองนะครับ ไหลออก นี่ดูคลองครับ เดี๋ยวถ้าด้านล่างระบายไม่ทันก็คงจะเอ่อขึ้นมาฝั่งเนื้อนะ ดูระบายไม่ทันมันก็เลยล้นไปด้านนู้น เดี๋ยวให้ดูน้ำคลอง นี่ ไหล โอ้ มาไว เมื่อคืนน่าจะตกแบบหนักสุดๆ เลย ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 5-6 ทุ่ม นี่ หลังคันนี้ถ้าต่ำนี่น่าจะเอ่อเข้าสวนมะพร้าวของเราเลย ปกติถ้าน้ำมาขนาดนี้จะเอ่อเข้าเลย พอดีว่าเราปั้นหลังคันนี้ให้สูงก็เลยไม่เอ่อเข้า นี่ครับ เอ่อเข้าแน่นอน นี่ เมื่อก่อนอยู่ต่ำประมาณที่เรา สูงกว่าที่เราปลูกมะพร้าวนิดหน่อย น่าจะเอ่อพอดี ถ้าหลังคันนี้ไม่สูง ไม่รู้ว่าจะลงมาอีกหรือเปล่า ไปดูฝั่งนู้นครับ เพราะว่าคลองตรงนี้มันจะมาประกบกัน สองสายมาประกบกัน แล้วก็มาอยู่ที่ <laughs> เส้นเดียว ก็เลยน้ำเยอะ เดี๋ยวไปดูว่าเส้นไหนจะมาเยอะกว่ากัน โอ้โห โอ้ ขนาดน้ำฝนธรรมดาข้างในก็เยอะอยู่นะ จนล้นตลิ่งข้างเลยนี่ ข้างใน นี่ครับ เป็นสามแยก โอ้ ฝั่งนี้มาแรง ฝั่งนี้จากเขาพนมดงรักลงมา ด้านนี้ก็จากนี่เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันเป็นคลองแบบว่าจากทุ่งนาเนาะ มันลงมา ลงมา แต่นี่มาจากเขื่อน มาจากฝายต่างๆ พอล้นสปิลเวย์ปุ๊บ มันก็จะล้นลงมาตรงนี้ นี่เป็นสามแยก แล้วก็ออกไปเส้นเดียว ด้านล่างก็จะมีฝายน้ำล้นเหมือนกัน ถ้าฝายน้ำล้นระบายไม่ทันก็จะเอ่อขึ้นมานี่คืน ก็ห่างจากนี้ไปประมาณ 500 เมตรครับ ฝายน้ำล้นที่อยู่ด้านล่าง ปกติท่วมแล้วตรงนี้ นี่ จะเอ่อเข้าไปในสวนมะพร้าวของเราเลยแหละนี่ ระดับน้ำนี้พอดีเลย ที่เคยท่วม เนี่ยครับ ระดับน้ำนี้พอดี แต่ว่าเราปั้นขึ้นสูงก็เลยไม่เอ่อเข้าสวน ปกติขนาดนี้แหละ เมื่อก่อนไหลเข้าเลย เรามาปั้นเพิ่มขึ้น เอาดินมาปั้นเพิ่มครับ กั้นไม่ให้น้ำทะลักเข้า <laughs> สวนมะพร้าว ก็ถือว่าโอเค ไม่ทะลักเข้า โอ้โห โอ้ ฝั่งนี้ก็มาเยอะเหมือนกันนะ นี่ฝั่งนี้น้ำจะขุ่น ท่วมต้นไม้เล็กที่ <laughs> ปลูกไว้แล้วนี่ ก็ตกแรงอยู่นะ นี่ ปกติ เดือนนี้แหละ เดือนกันยาแหละ ที่เคยท่วมนู่น มันจะ ไปถึงสวนยางด้านนู้นน่ะ ตรงนี้คือไม่เห็นยอดข้าวเลย เหมือนทะเลน้อยเลยตรงนี้ <laughs> นี่ก็ใกล้แล้วนี่ น้ำน่าจะลงมายังไม่ถึงจากด้านบน รอดูว่าสายๆ ปกตินี่ นี่ หลังคันตรงนี้คือจะทะลักผ่านไปทางสวนมะพร้าวเลย ข้างในก็มาดูกัน นี่ขึ้นแล้ว เฉพาะน้ำฝนนะ เฉพาะน้ำฝน นี่ครับบ่อ เมื่อคืนปลาช่อนน่าจะบืนออกแล้ว <laughs> เพราะว่าน้ำมันเยอะนี่ ท่วมโคนมะพร้าวแล้วนี่ น่าจะต้องสูบออกนะครับ นี่ท่วมโคนมะพร้าวแล้ว เยอะ เฉพาะน้ำฝนที่ตกเมื่อคืนเนี่ย นี่ท่วมต้นมะพร้าวแล้ว นี่ เยอะมาก นี่ครับ ต้องใช้เครื่องสูบแล้วครับ ระบายน้ำ ถ้าเผื่อตกมาคืนนี้อีกก็คือ น่าจะท่วมหลังคันนี่เลยแหละ ทำไงดี ต้องเอาเครื่องสูบมาระบาย เพราะว่าไม่มีท่อระบายออก เพราะว่าตรงนี้มันต่ำไง ที่ผมเคยบอกว่ามันต่ำ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เวลาน้ำมาแบบนี้ เมื่อก่อนก็ปลูกข้าว น้ำหน้านี้มาก็เต็ม ข้าวกำลังแบบตั้งท้อง บางทีก็แตกรวงแล้วก็น้ำลงมา ทำให้ข้าวเสียหายหมด ก็เลยมาทำการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เลยมาทำแบบนี้ รอดูรอชมอีก สายๆ ว่าน้ำจะลงมาอีกไหมเอ่ย นี่ เริ่มเอ่อขึ้นแล้ว ตกหนักเอาการอยู่ นี่ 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 ดูต้นมะพร้าวนี่ ท่วมแล้วครับ มะพร้าวก็ดก น้ำก็ท่วมแล้ว แต่ว่าท่วมไม่นาน ถ้าไม่ตกซ้ำมาอีกก็น่าจะระบายออก วันสองวันก็แห้งครับ ปกติก็เนี่ย ถ้าหลังคันไม่สูงอะท่วมอะ นี่ ตรงนี้เป็นท่อระบายไปที่คลองด้านล่างที่ถ่ายตอนแรกครับ ว่าตรงนี้คือผมจะให้ดินเนี่ยสโลปต่ำ ถ้าเกิดว่าท่อระบายไม่ทันก็ให้ไหลบนหลังคันเลย สโลปให้ต่ำนี่ครับ ดูมันเอ่อขึ้นมาเนี่ยจะท่วมยอดข้าวแล้ว โอเคครับ ในรอบกี่ปี 5-6 ปีครับ ในรอบ 5-6 ปีตอนที่ท่วมตอนนั้นเนาะ ที่ผมได้ลงคลิปให้ดูตอนนั้นเนี่ย นี่แหละเพิ่งจะเยอะวันนี้อีก โอเค ติดตามชมสถานการณ์ต่อไปนะครับผม